เธอ
หืม
เลี้ยงขนมในเซเว่นหน่อยดิ
เขาเหรอ
ใช่ อะ ไม่ใช่
<laughs> อะไร
ขอตังค์
เขาขอตังค์อีกแล้ว อ่ะ
มีอีก
อีก
เออพอที่ไหนอ่ะ
โอ้ หมดตัวเลยนะ
ไปดิไปดิ หยิบตะกร้าเลยจ้า
เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
<laughs> มาค่ะเดี๋ยวเรียนจะให้พี่แม็กเลี้ยงนะคะทุกคนไป ไปเร็วไปเร็วเอาอะไรดี อันนี้เธอเอาอันนี้อันนี้ ปูด้วยปูด้วย เออนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ นี่นี่นี่
เนี่ย
อ๋ออยากกินอ่ะโอเค รู้ไหมว่าเราชอบรสอะไร เอ้ย กินนมด้วยกินนมด้วยได้สูงสูง เออ นี่ค่ะโชว์หน่อยจ้า ใครที่จะเป็นคนเลี้ยงของในเซเว่นแขกคนแรกมาคนนั้นแหละที่จะเป็นคนเลี้ยงของในเซเว่นนะ